อันนี้ก็เป็นมือที่สองนะคะ มือที่สองเนี่ย มือลักษณะจะเหมือนมือพื้นฐานเลย มีสี่เหลี่ยมหนาอูมนะคะ นี่เขาดูหน่อยนะมือหนู จริงๆ อันนี้ก็เป็นมือคล้ายๆมือสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้อูมมากเท่าไหร่นะคะไม่อูมมากเท่าไหร่จริงๆมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมจริงๆนะคะ
ไม่อุ่น
มือสี่เหลี่ยมจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นมือทำงานเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วมีเส้น เส้นชีวิตยาว เส้นสมองยาว เส้นใจยาวทุกเส้นนะคะอ่ะเส้นใจยาวแล้วก็หนักแน่นทุกเส้นนะคะ คนพวกนี้เป็นมือทำงาน นะ มีความโชคดีเหมือนกันแต่ไม่ได้รวย เป็นพวกวิศวกรหมอ เป็นแบบ มีเงินเดือนเป็นแสนอะแต่คนมีเงินเป็นแสนอะไม่ได้รวยนะ ก็คือแค่พอมีกินมีใช้ไปวันๆนั่นแหละนะอย่างนั้นอะก็คือมือทำงานเป็นมือที่ดีเหมาะกับการเป็นผู้นำครอบครัว
ใช่ อ๋อ
นะคะ แต่ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจที่มีร้อยล้านพันล้าน มันต้องดูจากอะไรอีกเส้นวาสนาว่าเขามีไหม แต่โอกาสที่ถ้าเขามีเส้นหลักดีอย่างนี้แล้วเนี่ย เส้นวาสนาดีด้วยเนี่ยก็จะส่งเสริมกันนะคะ เส้นหลักแบบนี้ก็คือเป็นเส้นที่ดีนะคะอันนี้ให้ลูกค้าดูหน่อยเป็นเส้นหลักที่ดีค่ะ นะคะ ก็คือถ้าใครมีเส้นอย่างเงี้ยก็โอกาสรวยก็มีไม่เหมือนอันแรกที่ไม่มีโอกาสรวยเลยนะคะอันนี้ก็คือเส้นหลัก